สวัสดีครับนะฮะวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาฝ่ายขายของบริษัท ป.รุ่งเรืองออโต้นะครับเซลนนท์วันนี้4โมง เท่าไหร่เนี่ย4โมง40นาทีโดยประมาณนะครับ ตอนเย็นก็ว่างเว้นจากภารกิจการตามเคสอนุมัติของลูกค้านะครับ ตอนนี้อยู่ในระบบเยอะแยะก็ตามเคสกันวุ่นวายนิดนึงนะครับ วันนี้ก็มีเวลาว่างนะครับ ผมช่วงเย็นๆก่อน เลิกงานนะครับ แล้วก็ได้นำรถมารีวิวให้ลูกค้าดูแล้วกันนะครับ วันนี้มี 2 ตัวนะครับ หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ เป็นรถปี 05 ที่อยู่ฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็เป็นรถ 2.7 นะครับ ปี 2011 อยู่ด้านซ้ายนะครับ ข้อดีของเขามียังไงนะครับ แล้วก็ warranty หลังการขายรถแต่ละคันเราให้อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปเริ่มกันที่คันแรกนะครับ คันนี้นะครับ Toyota Vigo 2.5G นะครับ ปี 2005 นะครับผม คันนี้รถ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะ คันนี้ถ้าไปย้อนดูคลิปในช่อง channel ที่ ป.รุ่งเรืองออโต้ส่งรถทั่วไทย คันนี้เป็นรถ turn นะครับผม เป็นรถ turn จากคุณลูกค้านะครับผม จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คันนี้ผมขับมา 8 ชั่วโมง ความร้อนไม่มีกระดิกเลยนะครับผมไม่มีผิดบิดผิวเลยนะ ความร้อนหายห่วงเลยนะคันนี้8 ชั่วโมงไม่มีพักนะครับ ยิงตรงกันมาจากเชียงใหม่นะครับผม รถดีมากเลยนะครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับตู้2เมตร10นะครับ เป็นรถกระบะแคปนะครับผมแคปเกียร์ manual นะครับ ปี 05 มาพร้อมกับตู้2เมตร10เนาะตู้ไม่รั่วนะครับคันนี้ตู้ไม่รั่วประกันเลยนะครับ ภายในก็จะได้เป็นเบาะผ้าไปนะครับ เบาะผ้าสีเบจนะครับ แผงประตูสีเบจนะครับ เกียร์ manual นะครับ ตัวนี้เจ้าของเดิมติดเครื่องเสียงเป็นจอ touch screen มาให้แล้วนะครับ เครื่องเล่น CD DVD MP3 นะครับ เจ้าของเดิมติดนะครับ มาให้แล้วนะครับผมนะฮะตากล้องทำดีๆนะครับ ถ่ายดีๆนะฮะ ตากล้อง ตัวนี้ก็ยังเป็นหน้าปัดแสดงความเร็วก็ยังเป็นเข็มไมล์ปกตินะครับ แต่ตัวนี้จะได้กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ ก็จะได้อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Toyota นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลปี 05 นะครับ เกียร์ธรรมดาสีเขียวนะครับ สีเขียวคันนี้ สีเดิมจากโรงงานนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับผมก็จะได้เป็น Toyota ตัวแรกนะครับผมเนาะตัวนี้เป็นเครื่อง D4D นะครับผม D4D เนาะ ยางปี 20 นะครับ ปี 20 คู่หลังจะ 21 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ คันนี้ถ้าลูกค้าอยากสุดเติมช่วงล่างนิดนึงนะครับ คันนี้ถ้าลูกค้าอยากสุดเติมช่วงล่างนิดนึง เดี๋ยวดูให้ดูห้องเครื่องนะ ถ้าอยากสุดผมแนะนำคันนี้ลูกค้าเติมช่วงล่างให้ผมนิดนึงนะครับ เพราะเครื่องนี้ช่วงล่าง standard เลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เติมให้ผมนิดนึงก็สุดแล้วล่ะคันนี้นะ เพราะเครื่องมันดีเนี่ยดู นะครับสำหรับรถปี 05 เครื่องยนต์ไม่มีเยอะไม่มีแฉะนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีเยอะไม่มีแฉะเลย เดิมๆเลยจากคันนี้นะ คันหน้าสวยมากนะครับ ฝากระโปรงมีรอยถอดทำสีมานะครับทำสีปกตินะไม่ได้มีชนหนักนะโครงสร้างสวยคันนี้นะครับ แก้มเดิมเลยจ้ะสีเดิมเลยแก้มนะคันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปว่าตัวข้างๆนะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Vigo 2.7J เบนซินนะครับบวก LPG นะครับปี 2011 คันนี้นะครับผมบอกได้เลยประหยัดมากนะครับ เติมแก๊ส300 วิ่งได้ประมาณ 350 ถึง 400 กว่าโลเลยนะคันนี้นะครับผม ได้เลยนะตกโลละบาทเองนะ ตกโลละบาทเองนะใช้อะน้ำมันอะประหยัดมากไอ้ใช้แก๊สอะประหยัดน้ำมัน คันนี้เป็นตัว 2.7J ไฟฟ้านะครับ J ไฟฟ้า cab open เนาะตัวรถก็จะเป็นสีเทานะครับ แต่ภายในลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ สีเทา เทาเข้มนะครับ เทาเข้มๆอ่อนๆนี่แหละนะครับ ตัวเบาะจะเป็นสีอ่อนๆนะแต่คอนโซลจะเข้มนะครับผมคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ manual นะครับ กระจก ไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ กระจกข้างไฟฟ้านะครับผมหน้าจอเจ้าของเดิม เปลี่ยนเป็นจอ touch screen มาให้แล้วนะครับผม คันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่หารถให้กับ คือสองคันนี้ผมบอกตรงนะ มา คือสองคันนี้ผมบอกตรงนะ เหมาะสำหรับหาให้แบบเจ้าของธุรกิจหรือประมาณแบบว่า หารถใช้งานที่มันใช้งานจริงๆอะนะผมว่าลูกค้าน่าจะเข้าใจคำว่ารถใช้งานนะครับผมรถใช้งานก็คือ ใช้ตลอดเวลาใช้ทั้งวันเปลี่ยนหลายมือนะครับผม เราอาจจะขับเองลูกน้องขับบ้างอะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายแล้วเหมาก่อสร้างขายของตลาดวุ่นวายวุ่นวายเนี่ยเหมาะนะรถสองคันนี้นะครับผม ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเพราะแต่ราคาไม่แรงด้วยนะครับก็ตัว Vigo 05 ตู้2เมตร10คันนี้ราคาอยู่ที่นะครับ 269,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะสำหรับลูกค้าเครดิตดีดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 8.25% ต่อปีนะครับผมรถปีต่ำดอกเบี้ยค่อนข้างสูงนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะราคาอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับผม คันนี้ติดตู้มาให้ผมก็แถมให้เหมือนกันนะครับเป็นตัวบริการฉุกเฉิน1ปีไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับสำหรับรถสไลด์ให้ติดรถไปเลยนะครับผม นะฮะคันนี้นะครับวีโก้ปี 05 นะครับผม 05 สีเขียวนะ ส่วนคันนี้นะครับเป็นรถนะครับ Toyota Vigo 2.7 นะครับเบนซินบวก LPG นะครับ คันนี้ test ระบบแก๊สมาแล้วกล่องแก๊ส renovate ใหม่มาแล้วนะครับหายห่วงเลยใช้ยาวๆเลยนะคันนี้ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับบริการฉุกเฉิน1ปีเหมือนกันสไลด์ฟรีไม่จำกัดจำนวนครั้งตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ที่ผมแถมให้ไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะไอตัวบริการฉุกเฉินนะผมอยากให้ลูกค้ามีติดไว้นะครับคันนี้รถติดแก๊ส LPG นะครับคันนี้รถปี 05 นะครับติดรถไว้หายห่วงนะครับเดินทางใกล้ไกลสบายใจไว้ก่อนนะครับก็ถ้าหารถใช้งานนะครับ ไอติมมานะครับ <laughs> ถ้าหารถใช้งานนะครับก็ให้นึกถึงป.รุ่งเรืองออโต้หรือใครผ่านมาคลิปวิดีโอนี้ก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับราคาต่อรองได้ทุกคันคุยกันหน้าร้านได้เลยนะพี่นะครับลูกค้า 05 ดีเซลนะครับ 269,000 บาทนะครับ 2.7 เบนซินปี 2011 239,000 นะครับหารถใช้งานลองเปิดใจให้ป.รุ่งเรืองออโต้ดูผมว่าตอบโจทย์ลูกค้าได้แน่นอนนะครับ ใช้สบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับผมสนใจรถนะครับ 0818079805 0968382112 0642028448 รอลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงแอดมินยินดีให้บริการครับคันไหนรถเทิร์นผมบอกรถเทิร์นคันไหนประมูลผมบอกประมูลนะครับผม ตอนนี้นะครับผมถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมก็จะมีไททันตัวหนึ่งนะครับรีวิวไปแป๊บเดียวนะครับลูกค้าจองซ้อนกันเพียบเลยนะครับตอนนี้ไม่รู้นะครับเครดิตใครดีใครได้นะครับผมที่นี่นะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขออนุญาตลาลูกค้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ